สวัสดีจ้าเช้ามื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วทางช่องยายหัดลุงวิมลเพื่อนคนทำเกษตร เช้ามื้อนี้ยายหัดพามาชมบรรยากาศซื้อขายสอบถามราคาวัวอยู่ตลาดโคกเจริญอำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครเด้อพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อสิได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ เดี๋ยวยายหัดสิพาเลาะชมบรรยากาศนะพี่น้องเนาะ ว่าเช้ามื้อนี้มันซื้อขายกันแบบใด ราคามันเป็นแบบใด มันถูกหรือมันแพง เดี๋ยวยายหัดสิพาไปเลาะเบิ่งพี่น้อง ไปเลาะสอบถามเบิ่งราคา ว่าแล้วไปกันเลยจ้า หลายเด้พี่น้องหลายเด้
ติดแล้วนี่แบบนี้
นี่พี่น้อง
ว่าติดมันสิออกแล้วเหลืออีก2
เออ มัน
เดือน
นั่นดิ มันนู่นนี่พี่น้อง มันบ่มันสิออกหรอวะ
แบบนี้ติด
ติดแม่นบ่ ลุกแล้วแม่
ติดแบบ
โอ้ติดแล้วแม่นบ่นี่
เออ
เออ พี่น้อง ท้องแท้พี่น้อง <laughs> บักใหญ่พี่น้อง สูงเท่าไหร่นี่พ่อทอง
นะ
สูงความสูงเจ้าความสูงเจ้าว่ามันสิเท่าไหร่นี่
ห่วย
ยิกก็บ่ขาดบัดนี้
ห่วย เกือบ150หมดแล้วนี่ 140ปลาย145
นะ โอ้
สิลงเงิน
<laughs> 150 ความสูงประมาณ150พี่น้องว่าสูง
บ่มีสิลงเงิน
อืม
สูงซ้ำกันกับยายหัดเลย
เออหูจักก็หลุดออกได้อีหละ
เพีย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 เกือบถือพ่อทอง
<laughs>
<laughs> เปิดเท่าไหร่คะนี่
มองสิเอา
เท่าไหร่
33เออเบ้ามองเอารถ
33เว้ามองเอาเว้ามองขายเลยพี่น้อง 33,000
มาเอาเลย บ้านท้องประกัด บ้านท้องประกัดเด้อ
บ้านทงประกัดว่าสั่น
เอาให้แน่เสีย
33,000ทองได้พี่น้องทองได้นี่ ได้จักเดือนก็
วันที่ 1 พฤศจิกา
ที่หนึ่งพฤศจิกา
เออภายนั่นน่ะ
กำหนดคลอด เนี่ยพี่น้องกำหนดคลอด1 พฤศจิกาอยู่ในช่วงนั้นล่ะพี่น้อง
โง่โง่โง่
ปาดพี่น้องอ้วนใหญ่เด้อ
โง่คัก
ห
มันบ่มีดอกซ้ำนี่
ลังจนเปพี่น้องแล้วก็ท้องพร้อม ราคาเปิดไว้33,000เนาะ
เปิดมองขาย
มองขายเลยได้พี่น้องมองขายเลยเด้
บ่ได้เว้าเพื่อต่อดอก
บ่ได้เพื่อต่อบ่สั่นมองขายเลยเพิ่น
คันว่าถือใจอาจสิรถโยบ่อยากเห็นไปเวียดเดี๋ยวนี้
อืม
ได้เจ้าลูก
คือว่าสามลูกนี่บ่
สามในท้องนี่เนาะ
เออมันเลยใหญ่ซ้ำดิ
มันใหญ่คักพี่น้องสามอยู่ในท้องเด้อตัวที่สามในท้องนี่พี่น้อง
มันหูความ
งามงาม ใหญ่คักโอ้
หู
นี่รับประกันเลยพี่น้องนี่เพิ่นรับประกันได้นี่
คันบ่ท้องสิเอาเงินคืนให้ดอก
ตัวใหญ่ ราคาหมองขายเลยเด้อพี่น้องบ่ได้ห้องให้ต่อให้รองเด้หมองขายเลยเพิ่นว่า
ไงก็มู่เลยได้สนามนี่ ตัวนี้
แม่น คักอีหลี ขอเบอร์ติดต่อค่ะมีจักตัวล่ะถามล่ะขอเบอร์ติดต่อเหลือตัวเดียวนี่แม่นบ่
เหลือตัวเดียว
เอาขอเบอร์ติดต่อค่ะ
061
061
671
671
4297
4297สนใจโทรหา
พี่พบ
หอยพี่ภพพี่น้อง สนใจโทรหาหอยพี่ภพได้เลยเด้อพี่น้องเด้อบ้านทุ่งประกัดวะติ
ครับครับครับ
ทางไปเจริญศิลป์นี่เนาะ
นี่แค่ออกจากตลาดนิดเดียว
ทางไปเจริญศิลป์นี่พี่น้องออกจากตลาดโคกเจริญหน่อยเดียวสั่น
โทรมาบอกเราจะเอาไว้ให้นี่
เอาผู้ใดสนใจก็โทรหาหอยพี่ภพเด้อพี่น้องเด้อ สนใจโทรหาในหอยเลยจ้า พี่น้อง
บ่ได้แม่นี่
เป็นงัวผู้หน่อยเปิดราคาเปิดเท่าไหร่พ่อ
ตัวนี้บ่
แม่น
8,500
8,500ราคาบ่หอดหมื่นพี่น้องมึงดูนี่ตัวผู้เด้อ ราคา8,500บ่หอดหมื่น มีจักตัวพ่อทองยืนอยู่นี่แม่นตัวเดียวนี่แม่นบ่ ซุมนี่บ่แม่นเนาะ พี่น้องของเพิ่นเหลืออยู่ตัวเดียวนี่ โอ้ขายดีเนาะในตลาดนี่เนาะโคกเจริญเนาะ
นี่เสี่ยวน้ำพ่อ
เหลือตัวเดียวเด้อพี่น้องเด้อเอาขอเบอร์ติดต่อเนี่ย
087
087
231
231
4282
4282สนใจโทรหาพ่อทองเด้อพี่น้องเด้อนี่ตัวผู้ คนใดมาตัวเดียวมื้อนี้
ไปเคยไปเปลี่ยนงวดเถอะเขาละสองตัวแม่
ลูกงามอยู่เด้อพี่น้อง
แล้วยางอยู่เทิงขุดเด้อแล้ว
แม่ลูก ลูกตัวแม่ ของไผล่ะ
9,000เราขายเราบอก
แม่นของหอยเอกบ่ เดี๋ยวยายสิถามเบิ่งราคาปันฟังพี่น้อง ถามเบิ่งราคาว่ามันเท่าไหร่นะพี่น้องเพิ่นเขาเจ้าซื้อขายกันละไปนะ เดี๋ยวยายสิถามเบิ่ง
อย่านอนได้ลูก
ตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง สูงท่วมหัวใหญ่หาดีละตัวนี้ก็ได้
ไอ้ง่วนนี่โอเค
จ้า
เจ้าคนไทยตัวอ้วนนะ เจ้าบ้านเจ้า
ตัวบักใหญ่พี่น้อง บ่ฮู้ว่าเพิ่นเปิดเท่าไหร่ราคา ใหญ่ดีเด้
เจ๊มาไทยแม่เลยบ้านหลวงวานี่
บ่
ขายเอาง้อออกจากมันมาขายแล้วมึง ล็อกไว้สักพัก เอาครับ แล้วเขียนได้รู้ว่าคนมือ
นี่พี่น้องของประเทศงามงามนี่พี่น้องตัวบักงามเด้อพี่น้องเด้อสูงอยู่ประมาณ104บ่140เนาะความสูงนี่ <coughs> ประมาณ140พี่น้อง ตัวไหน ตัวนั้น137ความสูงประมาณเด้อพี่น้องกาไว้กาไว้
ได้ก็บ่ต่ำสิ
เฮาวัดด้วยสายตาเนาะเฮาบ่ได้เอาตลับเมตรวัดนะพี่น้อง งามงามเด้ของพ่อทิน
บ่ต่ำกว่าสี่หรอก
สวยๆตัวนี้บ่แม่นแม่นบ่ตัวนี้เวียดเอาแล้วเนาะ
บ่ได้เอา
ฮะเอาคือเห็นห้อยขีดแล้วพ่อ
ขีดอยู่แต่ว่าไม่ได้ราคา
โอ้ยมันขีดซื่อๆแม่นบ่บ่ขายแม่นบ่ <laughs> นี่พี่น้องเปิดเท่าไหร่ก็พอตัวนี้
เปิดไม่25,000
เปิดไว้25,000พี่น้อง25,000นี่ต่อรองได้บ่พ่อ
ก็ได้อยู่
ลัก25,000นี่ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อเปิดราคาเปิดไว้25,000 บาท แต่ว่าต่อรองได้ว่าสั่นพอทินว่าต่อรองได้ตัวนี้เด้พ่อ
ตัวนั้นก็เปิดไว้20,000
ตัวนี้เปิดไว้20,000ต่อรองได้คือกันเนาะ นี่ต่อรองได้คือกันพี่น้องมีแต่ตัวงามของพ่อทินมือนี่ตัวนี้เด้บัดนี้
ตัวนี้มันมีปัญหาอยู่นี่เขาว่าเขาซื้อแล้วของที่เราไปคืนเขา
โอ้บ่คืน
หลุบ
มันสิมันรูป เดี๋ยวเขายังสิกลับมาอยู่แม่นบ่
เพราะเดี๋ยวนี้ไปขึ้นเขา
โอ้เสียบินไปขึ้นเขาห้าวอยากเท่าไหร่บัดนี้ตัวนี้
เน่าผู้เจ้าของงัวแท้เขาบอก
โอ้ผู้เจ้าของงัวแท้บ่ว่าอ้าวเว้าของเฮานี่สั่นเว้าของเฮานี่งามๆนี่หนังหนานี่พี่น้อง
เรื่องของ
หนังหนาดีนี่ของพ่อทิน
ตัวเดียว บ่เอาเนาะเขาจะไปคืนเขา
หนังหนาดีพี่น้องเป็นงัวแม่สาวเด้องามๆเด้อพี่น้อง นี่คือกัน สวยๆเลยพี่น้องตัวนี้ของพ่อทิน ผู้ใดสนใจก็โทรหาพ่อทินได้เลยเด้อพี่น้องขอเบอร์ติดต่อพ่อทิน
082
082
837
837
4195
4195สนใจโทรหาพ่อทินได้เลยพี่น้อง ราคาต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ สนใจโทรหาพ่อเพิ่นได้เลยจ้า งามๆเลยพี่น้องงามๆ
โอ้ยเดี๋ยวสั่งเป็นยังคือบ่บอก เจรอน
บรรยากาศซื้อขายวัวอยู่ตลาดโคกเจริญ ตลาดโคกเจริญเปิดทุกเสาร์วันเสาร์กับวันอังคารเด้อพี่น้องเด้อสำหรับเสาร์มื้อนี้เป็นเสาร์วันเสาร์พี่น้อง ตลาดโคกเจริญเพิ่นสิอาทิตย์หนึงเพิ่นสิเปิดอยู่2มื้อเด้อพี่น้อง อาทิตย์หนึงเพิ่นสิเปิดอยู่2มื้อผู้ใดสิมาซื้อมาขายก็มาเด้อพี่น้องเด้อ แต่ก็ให้มาแต่เช้าถ้า มาสายสิบ่มีงัวมีควายเด้อพี่น้อง เฮาต้องมาแต่เช้า
แม่นครับ
บรรยากาศซื้อขาย วัว มาหลายคักมีแต่ตัวใหญ่ๆขึ้น ตัวบักใหญ่พี่น้อง คือคักเลย จูงไล่ไปเป็นฝูงเลยพี่น้องแสดงว่าเขาเจ้าซื้อยกสุดเด้นี่ แม่ลูก นี่ห้องไผ่เลย
ของผม
เปิดเท่าไหร่แล้ว
65ครับ
65,000นี่พี่น้องเปิดไป65,000ว่าซั่นป้าด
เม็ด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 500เด้อเม็ด500 500
65,000ราคานี่ต่อรองได้บ่
ก็ได้อยู่ครับ
ราคานี่ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ
500นะเม็ด
ตัวใหญ่ค่ะพี่น้อง65,000 บาทพี่น้องราคายังต่อรองได้อยู่
เอามึงเบิ่งมือกูบ่นี่
สูงถ่วมหัวยายหัดเด้อพี่น้อง สูงเท่าไรล่ะนี่ นี่แต่พงสูง
สูงก็ถือบ่160 170พุ่นแล้ว
เนาะความสูงเนาะ
มึงขายแล้วบ่
ขายเพิ่นรุดร้อยนึงขาย
บ่ขายก็กลัว500 500
ขายเพิ่นเอาขายหน่อย
เอามา200นั่น
พอหนา
บักพี่น้อง ตัวบักไงตัวนะ เอามาขอเบอร์ติดต่อมีจักตัวจะมีจักตัวมื้อนี้
มื้อนี้ได้มาตัวเดียวแล้วครับ
เอาขอเบอร์ติดต่อค่ะ
092ครับ
092
ยังกดหรอกครับว่า
เอาไม่พี่น้องลืมเบอร์ได้เปล่าเนี่ย
679
092
679
679
3661
3661สนใจโทรหาหอยพงเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งดู
นั่นสิแต่มันหลุบมั่วหลายๆเอือตะเบิดโทก็ลงบ่ได้
แม่นบ่
ชื่อบ่ได้แล้ว เฮ็ดจังได๋ล่ะบาดเด้อตั้งแต่นี้ต่อไปนี่เฮ็ดจังได๋นี่มันคือประสาทเสียแล้วเมียก็ด่านี่
บ่เมียก็ได้แม่นบ่ งัวก็รู้มีแต่รูปเด้อพี่น้องมีแต่รูปหังได้ขายคุณนัด ผู้ใดสนใจก็โทรหาหอยพงรถเด้อพี่น้องเด้อนี่ตัวบักใหญ่พุ่นน่ะ
มาซื้อให้เนี่ยเด้องัวบ่
สูงจนท่วมหัว
แต่เนี่ยมันก็ขายได้101,000 กับ7,000
พี่น้องงัวหน่อย
ผมนี่เลยย่านเสือบ่เป็น ผมบ่ได้ว่างัวนี่โอ้คอมันคือบาดแท้
จังได๋ล่ะน้อยๆนี่
บาทนั่นเสีย
8,500 8,500สองสาวทั้งสองตัวบ่8,500นี่สองตัวได้อพี่น้องสองตัว8,500ราคาบ่ฮอดหมื่นได้แต่ว่าสองตัวพี่น้อง
ขาย130,000
ต่อรองได้นี่พี่น้อง ต่อรองได้ เอาบ่แยกบ่
ก็แยกก็ได้ครับ
แยกนี่ตัวน้อยนี่เท่าไหร่นี่
แม่มันเขาขาย
36
ตัวน้อยนี่ว่า3,600 3,600พี่น้อง3,600ตัวแม่ได้อพี่น้องบ่แม่นตัวผู้เด้อตัวแม่
เที่ยวว่าขายบ่แม่เที่ยวเมีย
ตัวนี้เด้
4,700ครับ
ตัวนี้4,700ราคาห้องไว้ต่อรองได้คือกันเนาะ ต่อรองได้คือกันพี่น้อง
เลี้ยงก็ดีเนี่ยก็ได้ กับสองสาวพุ่น
สองสาวคู่นั่นแม่นบ่
ครับ
ตัวนี้เด้ ถ้าไปเป็นคู่เด้อพี่น้องเด้อพวกมันสิว่าเป็นคู่ ตัวนี้เท่าไหร่
นี่4,300ครับ
ตัวนี้4,300พี่น้อง
ต่อรองได้
ต่อรองได้คือกันตัวแม่บดมือนี่คนใดมามีแต่ตัวแม่พี่น้อง ตัวนี้เด้
ตัวนั้น5,500ครับ
ตัวนั้น5,500
ปีกว่าแล้วครับแก่ดี ว่าขาดน้ำเลี้ยง
มันเป็นงัวขาดน้ำเลี้ยงพี่น้องผู้ใดเสียไปคุ้นใส่ในคอกไว้ก็ได้หรือว่าเสียไปเฮ็ดหยังก็ได้พี่น้องนี่ งามๆเลยจ้ะ
เนื้อก็ได้ครับ
เป็นงัวเลี้ยงก็ได้เป็นเนื้อก็ดีคือกันว่าซั่น ของหอยเตยพี่น้องผู้ใดสนใจก็ให้โทรหาหอยเตยราคาบ่ฮอดหมื่นจักตัวพี่น้อง ของหอยเตยเอา
คู่กับบ่หอดหมื่น
เออ นี่เป็นคู่กับบ่ฮอดหมื่น เอาขอเบอร์ติดต่อจ้ะ
082
082
190
190
7198
7198สนใจให้โทรหาหอยเตยได้เลยเด้อจ้านี่งามๆเลยพี่น้องอ่ะเอาไปเลี้ยงไปคุ้นไว้พี่น้อง
2701แล้วก็รถ
งามๆพี่น้องแต่ว่าบ่เห็นเจ้าของ งาม ของมันอยู่ทางใดล่ะเจ้าของเพิ่น
บ่รู้ครับแต่ได้ยินว่ามันขายแล้ว
โอ้ขายแล้วแล้ว งามอยู่พี่น้องเป็นแม่ลูก ทรงลูกดีอยู่เด้อพี่น้อง งามงามแต่ว่าเห็นเจ้าของพี่น้องว่าสิถามราคาปั่นฟังนะเห็นมันงามๆไหม ว่าเขาเจ้าซื้อขายกันยังไงนะ พ่อพวนขายดีมื้อนี้ขายเบิดแล้วว่าสั่นว่าพี่น้อง ของพ่อใหญ่พวนเอามาสามตัวเบิดสุดตัวแม่นบ่ ขายเบิดแล้วพี่น้อง งัวงามพี่น้องมื้อนี้งัวเนี่ย
สี่ตัวก็ขายเบิดวันอังคารนะ
แม่นบ่นั่นเมื่อกี้นี่ก็ได้ ป้าพี่น้องเพิ่นมันหมานเด้อช่วงนี้มันหมาน
เมื่ออาทิตย์นี้ก็ขาย
เออ ไปละตัวนี้หางมันคือคักดีเลย
เละบ่
เออซาโลเลตัวนี้ไหม
แม่น
เนาะ หางมันคักดีเด้อโอ้ยางไปเบิ่งก่อน
จ้า ขายหมดแล้ว
จ้าจ้าจ้า นี่พี่น้องเออหางมันว่ามันแต่งเอาพุ่นเด้พี่น้อง มึงดูเลย ของไผเนาะนี่เนาะ ตะวันของตะวันนี่วะนี่ <laughs> ค่อยมาหางมันไหม <laughs> เออ
คือว่าแขก
แม่น พี่น้องจักเป็นของไผดอกห้อยเล็กของเจ้าอยู่บ่นี่ บ่ <laughs> ของหัวน้ำพี่น้องหางมันงามงามเท่าไหร่ก็
8,500
8,500
13,500
ไม่ ห้อยเล็กก็ได้13,500 13,500เนาะราคาต่อรองได้บ่จ้า
ต่อได้จ้ะ
ราคาต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ ซาโลเลอยู่พี่น้องแน่มึงก็คือจีนี่ล่ะ <laughs> นี่งามงามเลยพี่น้องมันตันมันอ้วนไหม
อ้วนตัน
น่ะ อ้วนตันดีพี่น้อง <laughs> หางคักนะแน่เมื่อหางเพิ่นนะหางคือคักเลย เออ พี่น้อง พี่น้องราคาเปิดไว้ต่อรองได้คือกัน
ต่อได้
ต่อได้ซุ่มนั้นแม่นบ่คะนี่ แม่นเดี๋ยวมาเบิ่งมาเบิ่งให้ดี
สามตัวนี่ละ
เหลือสามตัวนี่เนาะตัวนี้เปิดเท่าไหร่คะตัวผู้นี่
ตัวนี้เปิด 500ต่อได้
10,500 10,000กับอีก500พี่น้องต่อรองได้ว่าซั่น
จ้ะ
เออพี่น้อง ราคาพอฟังเลยมึง
ตัวนั้น 7,500
ตัวนี้7,500พี่น้องราคาบ่ฮอดหมื่นมีอยู่ได้ของเราราคาบ่ฮอดหมื่นก็ได้พี่น้องของหมอน้ำนี่ราคาบ่ฮอดหมื่นเลยพี่น้อง8 เอ้ย7,500ราคาบ่ฮอดหมื่นแต่ตัวนี้งามคักพี่น้อง <laughs> เกี่ยวไปง้อมากก็ยังงามตัวนี้อยู่พี่น้องงามงามนี่ สวยพี่น้องสวย ขอเบอร์ติดต่อแน่จ้า
096
096
365
365
0317
0317 สนใจโทรหาหมอน้ำเนาะจ้ะ
จ้าจ้า
สนใจโทรหาหมอน้ำได้เลยเด้อจ้า โอ้ย งามงามงามพี่น้องงาม <laughs> ซื้อความงาม <laughs> แม่ลูกซาโลเล่พี่น้อง นี่เพิ่นซื้อขายกันแล้วพี่น้อง เพิ่นได้กันแล้วเท่าใดคะนี่ ฮะ ฮะ 13,000 13,000 มาสันพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นซื้อแล้วล่ะ แม่ลูก ลูกซาโลเล่ สมุนี้ยังหาพามาอยู่ตลาดโคกเจริญเด้อพี่น้องเด้อ ตลาดโคกเจริญเพิ่นก็สิเปิดอยู่สองมื้อพี่น้อง อาทิตย์หนึ่งเปิดอยู่สองมื้อ วันเสาร์กับวันอังคารพี่น้อง เพิ่นเปิดไว้สองมื้อ ตลาดใหญ่เด้อพี่น้อง หม่องจอดรถจอดเรือเพิ่นก็ได้นี่ ฝั่งทางหน้ายายหันนี่สิเป็น คือรถเฮาถอยเข้าก็ลงงัวได้เลยพี่น้อง ความยาวก็สิอยู่ประมาณ 500 เมตรพุ้นล่ะพี่น้อง หม่องที่เฮา มันสิเป็นยาวนะพี่น้อง ตามถนนเลย 500 เมตรพี่น้อง อู้ ไกลๆ พุ้นเด้อ ตลาดโคกเจริญ ห้วย มาเป็นตาย้านแท้บัด <laughs> โอ้ย หันหลังบ่ได้เลยเนาะ พี่น้อง พู้นเทิงๆ พุ้นอีกเด้พี่น้อง ควาย แต่ว่ายายหันย่างขึ้นไปบ่ทันได้ฮอดพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสิมาซื้อมาขายก็มาเลยจ้ะ อยู่ตลาดโคกเจริญ
เออ อยู่นั่นน่ะ